รู้ว่าเขากำลังยืนอยู่แต่ว่าเรามองไม่เห็นอ่ะ อืม ช่างหนึ่งมีเรื่องเล่า คือช่างหนึ่งอ่ะมีมีมีลูกสาวเป็นลูกสาวคนที่สองใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยก็ลูกสาวประมาณสักสองเดือนเห็นจะได้มั้งวันนั้นเรากลับไปบ้านกันที่ที่ปากพนังเออนั่นแหละบ้านแม่ยายบ้านของแม่ยายแล้ววันนั้นน่ะก็มันคือก่อนหน้านั้นเราได้ข่าวว่าอ่ามีญาติเสียอะไรประมาณนั้นแล้วก็เขาได้ทำบุญอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วสมัยก่อนมันเดินทางอะไรมาลำบากแล้วเราก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยเราก็เอ่อหลังจากนั้นเราก็คือกลับไปเยี่ยมบ้านเหมือนกันพาหลานไปด้วยอะไรเงี้ยไปเยี่ยมยายอะไรเงี้ยประมาณนั้นเสร็จเรียบร้อยเราก็เอ่อคืนหนึ่ง มีอยู่คืนหนึ่งก็ช่างหนึ่งก็เข้าไปนอนคืนแรกด้วยแหละเข้าก็นอนแล้วมีลูกสาวอยู่ตรงกลางใช่ไหมแฟนอยู่แล้วก็ผมผมก็อยู่เอ่อ พอกำลังไหว้พระสวดมนต์นอนหลับนั่นแหละมันจะมีเสียง เสียงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเดินมาจากในครัว เป็นเสียงเท้าอะนะ ท่านหนึ่งก็ได้ยินเอ๋อใครเข้าห้องน้ำนะอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยก็ เออแต่ว่าเท้าน่ะเขาก็เดินแบบเหมือนเดินลากๆอะลากซี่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 ลากแบบไม่ยกเท้าอะแล้วก็มาหยุดตรงที่ เออช่างหนึ่งนอนอยู่เหมือนเนี้ยเหมือนเหมือนโซนอนเนี้ยเขาหยุดแบบยืนเหมือนยืนอยู่บนหัวนอนแล้วเรานอนอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ยืนอยู่เหมือนเท้าเนี้ยแล้วเขาเหมือนเป็นลักษณะเหมือนก้มมาดูเหมือนมาดูหลานในประมาณเนี้ย ช่างหนึ่งก็เออรู้สึกตัวเสร็จเรียบร้อยก็ทำยังไงนี่ก็เลยลืมตาขึ้นมาดู อืมก็มองไปตรงที่หัวหัวนอนเรา ไม่เห็นอะไร เราว่าเฮ้ยอะไรฮะมันคืออะไร คือรู้ว่าเขากำลังยืนอยู่แต่ว่าเรามองไม่เห็นอ่ะ อืมช่างหนึ่งโอ้ คงใช่แล้วแหละอะไรประมาณนั้นอืม หลังจากนั้นช่างหนึ่งก็เออ น่าจะไม่ใช่แล้วล่ะก็เลยแบบ เหมือนกับเหมือนกับคุมโปงหรือว่าอะไรประมาณนั้นแหละ เสร็จเรียบร้อยก็ได้ยินเสียงเดินลากลากเท้าเหมือนเดิมซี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 เข้าไปทางในครัวอืมแต่ช่างหนึ่งก็เลยบอกอืมเราต้องดูให้แน่ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นอะไรกันแน่แต่ว่า ช่างหนึ่งมองตามเสียงนะใช่ไหม แต่ไม่มีตัวคนน่ะงงจังเลยอ่ะแปลกมากเลยอืม ตื่นเช้ามาก็เล่าให้คุณญาติญาติหรือนี้ฟังแม่ก็บอกไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยอีจริงน่ะคือก่อนหน้านั้นน่ะมีญาติคนหนึ่งเสียแล้วก็เหมือนกับคือเขาเขารู้จักเราเราก็สนิทกันหรือว่าอะไรประมาณนี้นะหลานมีหลานมานี่เขาเหมือนมาเยี่ยมหรืออะไรแต่ว่าเขาก็คือก่อนที่เขาจะเสียก็คือมามาเที่ยวที่บ้านบ่อยๆอะไรประมาณนี้จิตดวงหนึ่งน่าจะเคย คิดถึงอ่ะอะไรประมาณนั้นก็เลยมาดูว่าเป็นใครอืม ตอนนั้นที่ผมมี มีมีความรู้สึกว่าเราเห็นจริงหรือเปล่า จากนั้นมาประมาณอีกหลายปีแหละแฟนบอกว่าแฟนก็เจออาการเดียวกันเลยมองไม่เห็นคนอืม